เหมือนไหม
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนพี่ Weir ผมไปไว้หนวดมาให้เหมือนพี่ Weir เลย
เหมือนพี่ Weir เหรอพี่ Weir เขามีขนจักรแลด้วย
นี่คุณ นี่ไง Catalog Friday
ทำไมวันนี้พี่ Weir มายืนล่ะ
ทุกวันก็เกี่ยวกับพี่ Weir ไงครับผมนะฮะวันนี้นะฮะก็
ค่ะ
เราก็ถามท่านผู้ชมทุกวันแหละในเรื่องของการตอบปัญหานะครับแล้ววันนี้เรามีกระเป๋าพี่เอให้1รางวัลนะฮะมีเสื้อโปโลชายให้แล้วก็กางเกงยีนชายทรงกระบอกใหญ่รวมมูลค่าก็ 2,570 บาทนะฮะเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยส่ง
ทำยังไง
SMS มาร่วมสนุกกันคำถามวันนี้มีอยู่ว่าในแบรนด์ Weir Jeans เนี่ยนะฮะมีสินค้าอะไรขายอยู่ข้อ A กางเกงจีนไง
แย่
ข้อ B ผ้าห่ม
ผ้าห่มมั้งผ้าห่มมั้ง
ตอบมาแล้วส่งมาที่ 4155555 นะฮะเดี๋ยวช่วงเบรกที่ 3 เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันแล้วรับไปเลยนะฮะของรางวัลมูลค่า 2,570 บาทนั่นเองนะครับรีบๆส่งกันเข้ามานะครับก็ระหว่างกางเกงยีนกับผ้าห่มนะครับเลือกอะไรนะฮะช่วงหน้า
นี่ ผ้าห่ม
ห้ามพลาดอ่ะช่วงหน้าครับมีรักดอกจึงหยอกเล่น วันนี้ใครจะโดนหยอกหยอกเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เอาละครับแล้วก็จากคำถามจาก Catalog Friday นะฮะวันนี้ก็คือคำตอบนะที่ถามว่าคุณ Weir เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรนะฮะก็คือตอบนะครับข้อ
ขายอะไร
A นะครับก็คือเป็นกางเกงยีนนั่นเองนะฮะผู้โชคดีรับไปเลยครับเบอร์ 080 5082 Bunterng5Na1 นะฮะก็รับไปเลยฮะมูลค่า 2,000 กว่าบาท นะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะและสำหรับสาวๆนะคะใคร